วันที่ 6 มีนา 2564 พลตำรวจโท ภัคพงศ์ พงษ์เพตา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผบชน.กล่าวว่ากรณีพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร มีการนัดหมายชุมนุมจากกลุ่มต่างๆ 5 กลุ่ม ได้มีการหารือกับทุกหน่วยงานที่ต้องลงพื้นที่ดูแลการชุมนุม เพื่อกำชับเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย การปฏิบัติตามขั้นตอนการชุมนุม และยังกำชับตำรวจคุมฝูงชนทุกนาย ไม่ให้ปฏิบัติเกินกว่ากฎหมายและหน้าที่ โดยจะมีการนัดชุมนุม 5 จุดดังนี้ 1. กลุ่มรีเดม นัดรวมตัว 5 แยกลาดพร้าวเวลาประมาณ 17 นาฬิกา เดินขบวนไปที่ศาลอาญาถนนรัชดา กำหนดยุติชุมนุมเวลา 21 นาฬิกา 2. กลุ่มอาชีวะไม่เอาเผด็จการ นัดชุมนุมเวลา 17 นาฬิกา ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย 3. กลุ่มปล่อยเพื่อนเรา นัดชุมนุมที่โลตัสรังสิต เพื่อไปกรมทหารราบที่ 11 ในเวลา 13 นาฬิกา 4. กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน นัดชุมนุมที่แยกราชประสงค์ 5. กลุ่มจัดกิจกรรมเดินทะลุฟ้า นำโดยไผ่ดาวดิน จุดเริ่มต้นที่หน้าตลาดเซียร์รังสิต ไปสิ้นสุดที่แยกม.เกษตร เวลา 16 นาฬิกา